สวัสดีครับ พบกับน้องสนนะครับแล้วก็บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับวันนี้เป็นวันดีๆนะครับเราจะไปส่งมอบรถที่อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับตรงนี้ฟรีจัดส่งนะครับลูกค้าหารถไม่เกิน 200,000 นะครับจะเป็นคันนี้เลยนะครับเจ้า วีออส นะครับโตโยต้านะครับรายละเอียดความสวยยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับคันนี้จะเป็น สีเทานะครับดูสวยนะครับและก็กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมๆนะครับทะเบียนเราโอนมาให้เป็นอุบลเรียบร้อยแล้วนะครับเราโอนให้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับคันนี้นะครับเราใส่แม็กจัดทรงให้เลยนะครับล้อแม็กซิ่งนะครับ ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับคันนี้ตัดจด ลูกค้าซื้อสดอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับรอบข้างเดิมๆนะครับรถสวยมากนะครับเราทำให้ใหม่เลยด้านท้ายก็เดิมๆนะครับไฟท้ายใสกิ๊กเลยนะครับรถไม่มีแต่งไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ลูกค้าเข้ามาดูแล้วชอบเลยนะครับแล้วก็ทำสัญญาซื้อสดเลยทีเดียวนะครับรถตอบโจทย์ลูกค้าเลยนะครับเรามาดูภายในห้องเครื่องกันนะครับคันนี้ โตโยต้า วีออส นะครับเครื่อง4สูบนะครับเครื่องสวยมากนะครับเดิมๆนะครับเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้พร้อมเลยนะครับรถสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับภายในดูใหม่มากนะครับ สวยมากเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะทำอาชีพไหนนะครับขอเป็นอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้นะครับมีรายได้ที่ชัดเจนนะครับทางเรานะครับมีบริการรับฝากทำสัญญาถึงที่บ้านเลยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรนะครับ098นะครับ469 6699นะครับบริษัท SOMYONG CARCENTER หรือสามารถทักเข้ามาที่เพจของเราได้เลยนะครับคันนี้นะครับเราฟรีค่าจัดค่าโอนต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยนะครับเติมน้ำมันให้ด้วยนะครับ เราจะไปส่งที่อำเภอพนาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับน้องสนแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ